สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในถ้ำจอมอองนะครับ ก็เลย วันนี้เป็นวันที่เราจะพักผ่อนนิดนึงนะครับ มาผ่อนคลายกับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากนะวันนี้นะครับ มาดูถ้ำจอมอองนะครับ
สู้ สู้
นี่ครับ อันนี้เพื่อนๆ นะครับ คนเยอะนะวันนี้ นี่กำลังเข้าไปถ้ำจอมอองนะครับ
มีพลังสู้ไป
อันนี้เป็นคนอยู่หลวงพระบาง ใช่หรือเปล่า อันนี้นะครับ กำลังจะเข้าไปนะครับ
ເອົາ ຖ່າຍຮູບຢູ່ປາກຖ້ຳນີ້ບ່ອນໂຕໜຶ່ງ.
นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้โคตรเหนื่อยจังเลยครับ กำลังขึ้นไปนะครับ รอเพื่อนๆ อยู่
ທາງພະເຢຊູຄຣິດ ເພາະວ່າຄວາມຮັກຂອງເຈົ້າເຂົ້າສູ່ຈິດໃຈຂອງເຮົາ ທາງພະວິນຍານບໍລິສຸດ ບໍລິສຸດ.
นี่จะเข้าไปนะครับ อันนี้ยังรอนะครับ เข้าไปอาจจะมืดนิดนึง ทางอาจจะ กำลังเข้าไปนะครับ บรรยากาศนะครับ เย็นมากนะครับ ภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ຫ້າມຈັບ
ຫ້າມຈັບ
ห้ามแตะ ไม่ใช่ห้ามจับ
ຫ້າມຈັບ ແລ້ວໄປຈັບ.
ໂອ້ ສາວນ້ອຍ.
อันนี้นะ เขาเรียกว่านม เนี่ย ภายในนะครับ
ເຂົາຈະເອົາພາບງາມບໍ່? ເອົາພາບງາມ. ຄັນເຈົ້າເອົາພາບງາມ ເຈົ້າຟັງຂ້ອຍເວົ້າໄດ້ກໍເອົາແນວນັ້ນ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າ
ໂອ້ ມືດ.
ເຂົາເຈົ້າຂຽນອີ່ຫຍັງອັນນັ້ນ ທາຍາດຫວາ ທາຍາດແຍ່ງ ແມ່ນບໍ່?
ຊ້າງນ້ອຍອີກ ມີມັນກໍຊ້ອນເນາະ ມັນຊິໄປອອກໃຫ້ເຫັນ ເຫັນເຂົາໃຫ້ຈັບ. <laughs> ເຂົາເອີ້ນວ່າຊ້າງນ້ອຍເນາະ ຫົວມັນຄືຊ້າງນ້ອຍ ອັນນີ້ງາ ເຂົາເອີ້ນວ່າຊ້າງນ້ອຍຫວາ. ອາກາດເຢັນຂ້າງໃນ. ເນາະ ແມ່ນເລີຍ ข้างบนอาจจะเหมือนน้ำหมอกนะครับทุกคน แต่มันมืดนิดนึงนะครับ บรรยากาศอยู่ภายในมันสวยมากนะครับทุกคน แต่มันจะมืดนิดนึง ถ้ามีกล้อง